น้ำมันไหลมา ไหลไปเลย
อันนี้
เห็นไหม
<coughs> อันนี้คือวิธีการปลูกทุเรียนบนเนิน
บนเนินบนเนินเขาจะไม่ทำโคก
บนเนินจะไม่ทำโคกเพราะน้ำมันระบายดีอยู่แล้ว
อ่า
นะ เพราะฉะนั้นเราจะตีแบบนี้
พี่พี่ไปถ่ายนู่นนะบนเนินเขาตีขั้นนะ
อ่า อ่าฮะ
ตายกันหมดนั่นนะ
อ๋อตีกันมันขังน้ำดิ
พอน้ำพัก
มันพักน้ำ
พอน้ำพักอ่าพักน้ำหน้าฝนพักน้ำ อย่างเงี้ยเราใส่สปริงเกอร์ตรงนู้น
อืม อืม
ตรงก้อนหินอ่ะ
ใส่สปริงเกิลตรงนี้สาดลงมา
เออทางสาดฟ้ามา
สาดลงมาปื
มึงจะได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง
๊ดตรงนี้มันก็จะลง
เลี้ยงหญ้าไว้
ใช่ แล้วระดับมันก็จะลงไปหาต้นนู้นอีก
อ่า
เพราะว่ามันจะมีต้นนู้นอีก
อ่า
อีกแปดเมตร
สมมติสปริงเกอร์เราอยู่ตรงเนี้ยมันก็สาดมา
อ่า
สาดมานี่
อ๋อ
ต้นนู้นก็
เราก็จะได้ตรงนู้นอีกมันก็จะสาดไล่ลงไปแบบนี้เพราะมันเป็นเนินเขาลงไป
สปริงเกอร์ของมันก็สาดไปนู่น เออ เห็นสาดสาดต้นเนี้ยมาต้นนู้นมันก็มีหัวสปริงเกอร์มันมีหัวสปริงเกอร์
ใช่มันก็จะสาดต่อกันไป
เอออันนี้ก็จะ
ถ้าเท่ากับว่าน้ำเนี่ย มันก็จะลงไปเป็นช่องเลย
อ่า
อืม แล้วทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าถ้าเรา กันมันตายเนี่ยต้องเบิ้ลคู่
ตอนนั้นเรา เราเรา ตอนต้นมันโตเราสามารถ ขยายสปริงเกอร์ได้
อืม
สมมติว่าคองอมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อ่าคุณอยากได้ตรงนู้นตรงไอ้สมมติตรงเนี้ย อ่าตรงนี้อีกตัวเราย้ายมาตรงนี้ใส่สามทางแยกไปนี่แยกไปนี่
อืม อืม อืม
มันโตแล้วใช่ไหมตัดสปริงเกอร์สองข้าง
อืม
สาดเลย
สะเลย ทีนี้ก็ขยายรากอย่างเดียว เพราะว่ารากมันกินหน้าดิน
หรือไม่งั้นก็เนี่ย ขยายมาตรงเนี้ยถอยมาตรงเนี้ย
อ่า
ถอยมาตรงนี้เสร็จ ย้ายไปตรงนู้นอ่าให้มันเบี่ยงเข้ามาหาใน
อ่า
ในทรงพุ่ม
ก็ได้อีก เพราะขยายราก
อ่า
แล้วก็จัดทรงทีนี้
อ่า
เวลาจัดทรงเนี่ยที่เขาถ่างออกมันเพราะอะไร
อะไรไอ
ไอ้ที่ว่าถ่างให้กิ่งมันออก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 เหมือนกับมันให้โปร่งแสงหรือเปล่า เห็นเขาดึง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 กิ่งอะ
คือ เขาแต่งกิ่งให้โป่ง
เหรอ
พวกนี้คือเขาจะเลี้ยงกิ่งไว้ไม่เยอะนะ
อืม
ถ้าเลี้ยงเลี้ยงกิ่งไว้เยอะกิ่งมันจะไม่โต
อ๋อ
แล้วมันจะออกบางทีกิ่งกิ่งขนาดเนี้ยออกสามลูกอ่ะ
อืม
กิ่งนั้นตายเลย ปีนั้นตายเลย
ตายเลย
อีกปีหนึ่งพอตัดลูกเสร็จตายเลยกิ่งนั้น
อ๋อ
คือ ทุเรียนเขาจะ เลี้ยงกิ่งไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิ่ง
อืม แค่นั้นน่ะ
อ่าแล้วกิ่งมันจะใหญ่
แต่ว่าทุเรียนรุ่นใหม่ๆที่ปลูกเนี่ยทำไมมันเป็นขึ้นเป็นทรงเหมือนต้นสนเลยนะ มันจะไม่โตนะ หรือมันมันโตแค่นี้ มันจะโตอีกไหม
มันโตมันทุเรียนทำสารนี่จะไม่โต ระยะห้าปีมันสูงอยู่แค่นี้เขาตัดยอดมันไงไม่ให้มันสูง
อ๋อตัดยอดไว้ ไม่สูง
ไม่ให้มันสูงเพราะถ้าไม่ตัดยอดอ่ะ ฉีดยาก็จะสูงใช่ไหม
อืม
มันสูงจัดฉีดยาไม่ถึงเงี้ย
อื
แต่ว่า
ม
ทุเรียนทำสารเนี่ยตัดยอดเสร็จอ่ะ รากแก้วมันจะเริ่มตายแล้วนะถ้าทำสารรากแก้วมันจะตายพอรากแก้วตายเนี่ย
อืม
มันเหลือแต่รากฝอยใช่ไหม รากฝอยเนี่ยมันจะเป็นกิ่ง
อ๋อ
อ่ารากฝอยนี่จะไปเลี้ยงกิ่งรากแก้วเนี่ยจะทำให้ต้นสูง
อ่า
ถ้าเราตัดยอดปั๊บ ทำสารปั๊บ ไม่สูงแล้ว
ไม่สูงแล้ว
อ่า ไม่สูงแล้วเพราะรากแก้วโดนทำลายแล้ว
อืม
พอโดนทำลายอ่ะ